ครับก็สวัสดีครับผม Sompong Travel นะครับ ตามที่ คุยกันไว้นะครับสำหรับหวยบังเมืองนนท์นะครับผม ก็เมื่อกี้ก็ได้ โทรหาบังเมืองนนท์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งบังก็ให้มาเรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าบังให้เฉพาะเลขล่างครับเลขบนยังไม่กรองนะครับผมนะครับ หวยบังเมืองนนท์นะครับผมงวดวันที่นะครับ ไม่แน่ใจผมตั้งขากล้องแล้วก็เขียนนะครับผมไม่แน่ใจว่า FC เห็นชัดหรือเปล่านะครับ ของบังเมืองนนท์นะครับผม บังเมืองนนท์นะครับผม งวดวันที่นะครับ16 เมษายนนะครับ2564นะครับผม นี่ครับบังเมืองนนท์ให้มาแล้วครับ ก็ บังบอกว่า งวดนี้บอกว่าชัวร์1,000,000%นะครับผมนะครับบอกว่าบังบอกว่า1,000,000%นะครับผมก็1,000,000%ของบังเนี่ยบังให้อะไรบ้างผม นะบังบอกว่ามาแน่นอน1,000,000%นะครับผมเดี๋ยว Sompong Travel ก็จะเขียนช้าๆนะครับผม ก็ แล้วก็บังฟันธงด้วยนะครับผมวันนี้ฟันธงตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียวคือบอกงี้นะครับผมก็เลขตัวแรกก็จะเป็นนะครับผม06นะครับ นี่ครับ06 16นะครับ26นะครับ36 46 56ครับ66 67นะครับ68 69นะครับนี่ครับผมบังให้รูด6นะครับผม ก็บังนะครับให้รูด6นะครับผม ก็คือ ให้กลับด้วยนะครับผมแต่ว่าตัวที่ให้บังให้มานี่แบบ4ตัวนี่ คือบังให้แค่นี้นะครับผม06นะครับ FC ดูนะครับผม16 4 6 5 6นี่นะครับบังให้นะครับผมให้มา4ตัว ที่เหลือสมพงษ์เติมให้นะครับทเวลเติมให้นะครับบังให้4ตัวนะครับ เพราะว่าบังบอกว่านะครับ6ปักหลักหน่วยนะครับบังบอกว่าบัง6ปักหลักหน่วยนะครับ บังบอกว่า6ปักหน่วยสมพงษ์ก็เลยรูดเลย0 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 6 7 6 8 6 9ครับ60นะตัวนี้กลับด้วยนะครับผม06 60นะครับ16 61นะครับ 46 64นะครับ56 65นะครับผมนี่ครับ4ตัว4ตัว4หางบังบอกมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวใดของบังคือ นี่ครับในกรอบของบังนะครับ นี่ครับในกรอบของบังนะครับ อันนี้ก็ของบังนะครับ06 16นี่ของบังนะครับ46 64ในของบังนะครับ แล้วก็56 65ในของบังนะครับนี่คือที่เหลือที่ผมเติมให้นะครับผมคือบังบอกว่า วิ่ง6ตัวเดียวนะครับผม นี่ครับบังบอกว่าวิ่ง6ตัวเดียว6ล่างนะครับไม่ใช่6บนนะครับ6ล่างใครจะขึ้นบนก็แล้วแต่นะครับนี่คือบังให้เลขล่างเลขบนบังยังไม่กองครับให้วิ่ง6ตัวเดียวนะครับ6มาแน่นอนนะครับ6ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับบังบอก ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ6เนี่ยมาแน่นอนครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ บังบอกว่า6ปักหลักหน่วยนะครับผม6ปัก หลัก นะครับหน่วย นี่ครับผม ปักหลักหน่วยนะครับปักหลักหน่วยนะครับ ไม่ชัดล่วงครับอันนี้มันเป็นร่องอะไรอ้าวแมว โอ้ยหวานมากดแล้วน้องหวานพอ เอาโอ้แมวกวนครับนี่ครับแมวอย่า ชนกล้องอ่ะโอเคครับผมบังบอกว่าวิ่ง6ตัวเดียวนะครับผม นี่ครับ6ปักหลักหน่วย6ใหญ่ๆหน่อย ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับของบังบอกว่า6เนี่ยมาแน่นอนแล้วบังก็บอกว่า6นะครับ ปัก หลัก หน่วยนะครับผมนี่ครับตามนี้แล้วครับผม ตัวนี้ตัวเดียว6ตัวเดียวล่างนะครับผมส่วนใครจะขึ้นบนก็แล้วแต่นะใครชอบบังบอกว่า6มาแน่นอนแล้วบังเน้นตัวเดียวนะครับผมยังไม่จบนะครับผมยังไม่จบคลิปนะครับแมวมาเลยหลงขบวนเลยครับ นี่ครับยังไม่จบคลิปบังบอกว่าให้ตัวเดียวนะครับตัวเดียวครับเน้นๆครับ นี่ครับบังบอกว่าฟันธงตัวเดียวเลย06ตัวนี้ตัวเดียวครับผมบังบอกว่ามาแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวนี้ถูกแน่นอนครับผม บังบอกว่าถูกแน่นอน นะครับถูก ล้านเปอร์เซ็นต์ครับบังว่างี้นะ นี่ครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่ครับผมของฝากจากบังมานนท์ครับงวดนี้งวดวันที่16นะครับผม นี่ครับ16เมษายน2564นะครับผมไม่ผิดนะครับผมเนี่ยบังให้ตัวเดียวครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับตัวเดียวครับ60ครับ06ตัวเดียวครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาไล่กันใกล้ๆครับเพราะว่าผมตั้งขากล้องแล้วแมวมันกวนวิ่งชนครับเดี๋ยวผมจะจับขากล้องนะครับผม มาไล่กันนะครับผม นี่นะครับผม FC ครับ FC ครับดูนะครับ ไม่ผิดนะครับถ้าผิดยังไงทักกันได้นะครับ06 16 26 36 46 56 66 67 68 69ไม่ผิดนะครับผม แล้วก็06นี่คือบังให้เน้นนะครับตัวเดียวครับ06นะครับตัวอื่นเนี่ยเป็นตัวรองครับตัวเดียว06นะครับ60ก็กลับด้วย1661ของบังให้นะครับ4664 6 5665นะครับบังบอก6มาล้านเปอร์เซ็นต์6ปักหลักหน่วยไม่ผิดนะครับผมตามนี้นะครับบังบอกว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ให้วิ่ง6ล้าน6 1ล้านเปอร์เซ็นต์ล่างนะครับ ล่างล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเลขล่างนะครับงวดนี้ไม่ใช่เลขบนนะครับเลขล่างครับส่วนเลขบนบังยังไม่กองครับ06มาแน่นอนถูกแน่นอนบังบอกล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนี่นะครับของฝากจากบังเมืองนนท์นะครับ ของฝากจากบังเมืองนนท์นะครับผม16 เมษายน 2564นะครับ60ตัวเดียวครับ รูด6นะครับคือ6ปักหลักหน่วยก็ต้อง0 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 6 7 6 8 6 9นะครับ บังให้06ตัวเดียวครับแล้วก็16กัน46นะครับแถวนี้คือบังให้นะครับผม06 16 46 56นะครับอันนี้ผมกลับให้นะครับบังบอกให้กลับด้วยนะครับ06ตัวเดียวเม็ดเดียวล่างครับ เม็ดเดียวล้านเปอร์เซ็นต์นะครับล่างนะครับผม นี่บังบอกว่าให้6นะครับไปหาได้นะครับลอตเตอรี่รีบซื้อนะครับผมครับมี6อะไรก็ใส่ไปนะครับผม นี่ครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามเดี๋ยวบังก็จะให้หวยงวดมัน เลขเป็นเลขตัวบนนะครับผมเป็นเลขบนนะครับบังให้บนนะครับยังไม่ได้ให้มายังไม่กองนะครับแต่ว่าเลขล่างกองแล้วครับนี่เป็นเลขล่างนะครับผม ล่างครับล่างนะครับ เป็นเลขล่างนะครับผมทั้งหมดนี่คือเลขล่างนะครับส่วนใครจะซื้อบนก็ไม่เป็นไรครับผมแต่ที่ในกรอบนี่คือบังให้นะครับผม นี่ครับ6016 6456นะครับฟันธงตัวเดียว06ล่างล้านเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Sompong Travel เป็นกำลังใจนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ